สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ทางช่องของเฮานะครับก็ทำการพากย์เอาครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนนี้ไมค์เฮาช็อตครับเฮาเลยตัดเสียงออกนะครับพี่น้อง เป็นคลิปตลกสนุกสนานครับมื้อนี้ครับ มากินยำนำกันครับพี่น้อง ยำมื้อนี้บ่รู้ว่าสิกินแล้วสิท้องเสียหรือเปล่าครับพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเอาเองครับผม เป็นสูตรบ่ตายโตครับ สูตรนี้คิดเอาเองครับพี่น้อง กินไปครับ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ กินข้าวเด็กครับพี่น้องบ่แม่นข้าวดอกพี่น้องยำมาม่าครับผม ครับเพิ่นก็คุยเอียงของเพิ่นบุครับบ่ได้ยินดอกครับ เพราะว่าตัดเสียงออกแล้วนะครับ เออเพิ่นว่าสมว่าซั่นกลมกล่อมว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เบิ่งโลดครับกะมับติงมุบมุบครับ กินผู้เดียวครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีสาระครับนำความเฮฮาสนุกสนานมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าครับพี่น้อง กินยำมาม่าผู้เดียวครับพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตของคนโสดครับ กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็กินโลดครับพี่น้อง กินเอาเองเฮ็ดเอาเองครับผมบ่ได้วุ่นวายกับไผครับพี่น้อง อยากก็กินครับ กินแล้วก็นอนครับพี่น้อง มื้อมีเวียกก็เฮ็ดเวียกครับผม มื้อบ่มีเวียกก็นอนครับ ขอบคุณคือเก่าครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ กินอย่างเดียวครับ กินนอนครับ มีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดครับพี่น้อง เพิ่นก็คุยอีหยังของเพิ่นไปล่ะครับผู้เดียวล่ะครับบ่ได้ยินเพิ่นเว้าดอกครับ เพราะว่าเฮาตัดเสียงถิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เฮาครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ